หนุ่มน้อยคนนี้เห็นพ่อใหญ่คนจีนเพิ่นตั้งแคมปิ้งคั่วเมล็ดธัญพืชอยู่ข้างทาง หนุ่มน้อยเขาก็เลยอยากจะทดสอบฝีมือลุงว่าสิเฮ็ดออกมาได้หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ เขาได้ไปซื้อเมล็ดธัญพืชจำนวนห้าชนิดมาจากตลาดสด จากนั้นเขาก็ยื่นให้ลุงแล้วก็บอกว่าคั่วให้ผมแหน่ลุง ขอกรอบๆเหมือนกับป๊อปคอร์นในโรงหนังเลยเด้อ ลุงเลาก็บอกว่าโอเคเลยวัยรุ่นขี้กระเติก เดี๋ยวลุงสิเฮ็ดให้ ท่าจักคราวหนึ่งเด้อ จากนั้นลุงเลาก็ได้ใช้ช้อนตักเครื่องปรุงขึ้นมาแล้วก็เทลงไปในกระบอกเหล็กอบลมร้อน จากนั้นก็ถามเด็กชายว่าสิเอานัวปานใด หรือสิเอาพออ่อยม่อยนี่ หนุ่มน้อยก็เลยบอกว่าเอาเค็มนิดนึงเด้อลุง จากนั้นก็เทเกลือลงไปนิดนึง สเต็ปต่อมาลุงเลาก็บ่เว้าพร่ำทำเพลงหลาย ทำการปิดฝาขึ้นแล้วก็ขันไว้อย่างแน่น กระบวนการถัดมาลุงเลาก็เอากระบอกเหล็กอันนี้ทำการนอนลงไปให้มันอยู่ด้านบนของเตาไฟเพื่อให้ความร้อนของไฟมันขึ้นมาปะทะกันกับกระบอกเหล็ก จากนั้นระบบหมุนเตาไฟของลุงก็สิค่อยๆทำงานหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ เพื่อบ่ให้ด้านใดด้านหนึ่งในกระบอกเหล็กมันสัมผัสกับความร้อนมากเกินไป เพราะว่าเมล็ดธัญพืชที่อยู่ด้านในอาจจะไหม้จนเกรียมก็เป็นได้ หลังจากเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาที วัตถุดิบที่อยู่ด้านในกระบอกเหล็กก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลุงเลาทำการเปิดฝาออกแล้วก็เทเมล็ดธัญพืชอบลงไปในตะแกรง ผลคือเมล็ดธัญพืชทุกเม็ดนั้นสุกและหอมกรอบเป็นอย่างมาก แต่แปลกจริงเป็นหยังคลิปวิดีโอนี้คือได้การกดไลค์แค่สองอัน